ไม้จิ้มฟันสีสวยที่นำมาทอดในน้ำมัน มีลักษณะเหมือนเส้นบะหมี่ทอดกรอบน่ากินขนาดนี้ แต่แท้ที่จริงแล้วกินไม่ได้นะคะ หลายคนอาจจะเคยเห็นคลิปแบบนี้ทั้งใน Instagram และ TikTok ที่มีการมาโชว์ทอดไม้จิ้มฟัน จากวัสดุธรรมชาติ แต่งานนี้ทางการเกาหลีใต้ได้ออกโรงเตือนว่า ไม้จิ้มฟันทอดยังไม่ได้รับการรับรองว่าสามารถกินได้อย่างปลอดภัย สาเหตุที่เทรนด์นี้ถูกพูดถึงในวงที่กว้างขวางขึ้นมา เนื่องจากคลิปกลายเป็นไวรัลไปแล้ว หลังจากที่มี TikToker ที่ชอบโพสต์คลิปเกี่ยวกับการกินของพิสดารได้โพสต์คลิปไปในโลกออนไลน์ ไม้จิ้มฟันเหล่านี้แท้จริงแล้วทำจากแป้งมันเทศหรือแป้งข้าวโพด วัตถุประสงค์ที่แท้จริงก็เพื่อให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ลดการใช้ไม้ และสามารถย่อยสลายได้ทางชีวภาพ แต่ไม้จิ้มฟันพวกนี้ไม่ได้ผลิตขึ้นมาเพื่อรับประทานนะคะ ทางกระทรวงความปลอดภัยด้านอาหารและยาของเกาหลีใต้ จึงขอให้ประชาชนรอรับข้อมูลข่าวสารจากทางการ เพื่อความปลอดภัยที่มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ